<coughs> เอ้า สวัสดีทุกคน ช่วงนี้เราก็แบบห่างหายไปนานเลยนะ เพราะว่าเราแบบทำธุรกิจเยอะเนาะ เราต้องดูแลธุรกิจมากมายเป็นร้อยๆธุรกิจของเราเลย อืม แต่ก็พอดีเลย วันเนี้ยเราว่าจะไปผ่อนคลายซะหน่อย ก็เลยกะว่าจะไปออนเซ็นส่วนตัวซะหน่อย อ่า บ่อน้ำพุร้อนส่วนตัว รู้จักปะบ่อน้ำพุร้อนออนเซ็นอะอืม กะว่าจะไปนอนแช่ออนเซ็นส่วนตัวชิลๆผ่อนคลายสบายๆ relax อะไรประมาณเนี้ยนะ อืม ตามสไตล์คนรวยอะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าออนเซ็นส่วนตัวของเราอะมันเป็นยังไง แต่ก่อนจะไปดูนะ เรามีเว็บเกมออนไลน์เว็บหนึ่งมานำเสนอนะทุกคน เว็บเนี้ยบริการดีการันตีเรื่องการเงินนะจะบอกให้ นั่นก็คือเว็บ แอล เอส เอ็ม หนึ่งหกแปด การสมัครก็ง่ายมากเลย เข้าไปใน ไลน์นะ แล้วก็พิมพ์ แอท หนึ่งหกแปด ฟัน แล้วก็สมัครไปเลย สมัครไปแล้วทักไปหาเขาเลยบอกว่ามาจากช่องอินดี้อีสาน คุณจะได้รับสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นมากมายเลยทีเดียว เว็บนี้เขาเป็นเว็บเกมออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยณตอนนี้เลยนะจะบอกให้ ยังไงก็อย่าลืมสมัครไปนะ แอท หนึ่งหกแปด ฟัน โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูออนเซ็นส่วนตัวของเราดีกว่า ไปกันเลย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวของเรานะ ออนเซ็นน่ะ อืม นี่ไง เป็นไง นี่แหละคือบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวของเรา อืม น่าเล่นใช่ไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนชุดลงแช่ออนเซ็นกันนะ แบบเราอยากผ่อนคลายแล้วอ่ะ อืม เปลี่ยนชุดลงแช่ออนเซ็นแป๊บ โอเค ถึงเวลาที่เราจะลงแช่ออนเซ็นแล้วนะทุกคน เอาเลย โอ้โอ้สดชื่นจังเลย น้ำมันอุ่นแบบผ่อนคลายมากเลยทุกคน มันทำให้เราแบบผ่อนคลายกับความเหน็ดเหนื่อยที่ทำธุรกิจมาทั้งวันทั้งคืนนะเนาะ อืม ผ่อนคลายดีมากเลยทุกคน เรารู้สึกสดชื่นมากเลยอ่ะ <sighs> นี่แหละออนเซ็นส่วนตัวของเราไม่มีใครเลยเห็นปะชิลๆอ่ะเนาะ อืม มีแค่เราคนเดียวอ่ะ อืม ที่เห็นเนี่ยมันเป็นแบบน้ำเกลือแร่นะเห็นไหม มันเป็นแร่ธาตุจากภูเขาไฟอะนะ ดูสิ ทำให้น้ำเป็นสีเนี้ย มันจะทำให้ผิวพรรณของเราอ่ะเปล่งปลั่งอะเนาะ อืม ดูฉันสิเห็นไหม ผิวพรรณฉันดีจะตาย เพราะเราแช่ออนเซ็นประจำไง ก็คนรวยอะเนาะ อืม ดูสิ มันผ่อนคลายมากเลยอะทุกคน อืม มันเป็นของเราอะมันเป็นส่วนตัวจนแบบไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับเราอะเราจะทำอะไรก็ได้อะเราจะตีโป่งก็ได้อะอืม แล้วก็ตีโป่งในออนเซ็นของเราไป อืม ชิวๆเนาะ อืม น้ำเข้าดัง เนี่ย อืม ชิลมากเลยทุกคน ผ่อนคลายดีจัง สดชื่นมากเลยทุกคน ผ่อนคลายมากๆเลยอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะอืมเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวไปแช่ออนเซ็นต่อแบบชิลๆเนาะตามสไตล์คนรวยเนาะอืมสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องอินดี้อีสานด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนติ๊งๆเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามในเพจ Facebook อินดี้อีสานด้วยนะครับ โอเคและสุดท้ายนี้นะฮะก็อย่าลืมเว็บเกมออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะตอนนี้นะนั่นก็คือเว็บ แอล เอส เอ็ม หนึ่งหกแปด เว็บนี้ดีการันตีเรื่องการเงินเลยนะจะบอกให้วิธีสมัครนะเข้าไปใน ไลน์ แล้วก็พิมพ์ แอท หนึ่งหกแปด ฟัน แอท หนึ่งหกแปด ฟัน แล้วก็กดสมัครไปเลยสมัครไปแล้วทักไปหาเขาบอกว่ามาจากช่องอินดี้อีสานคุณจะได้รับสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นมากมายเลยนะอย่าลืมนะ แอท หนึ่งหกแปด ฟัน มีแอดข้างหน้าด้วยนะโอเคสำหรับตอนนี้เราก็ต้องขอตัวไปแช่ออนเซ็นต่อแล้วนะอืม บ๊ายบาย